อิติปิโสภควายะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาภัทภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณโน ขอพึ่งพระบารมี จงประทานพรให้ข้าพเจ้า จงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จ สมดังที่มุ่งหวังทุกประการ ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญ ขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลาย ศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้ว ขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพอัศจรรย์ทันตาเห็น ขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้ จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้าไปทุกภพทุกชาติ ตราบเข้าสู่พระนิพพาน นิพพานะปัจจโยโหตุ